สวัสดีครับ หลายๆท่านนะครับ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการแกะยากันยุงแบบขดแบบม้วนอย่างนี้นะครับ ก็บางท่านก็แกะจนหักนะครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีง่ายๆครับในการแกะยากันยุงนะครับ โดยที่เราจะใช้เป็นไขควงนะครับ หรือถ้าใครมีปากกาก็ใช้ปากกาได้นะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะทำการ เสียบนะครับ เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จับกระแทกเลยนะครับ เรียบร้อยครับหลุดออกสองชิ้นเลยนะครับ เราไม่ต้องไป ใช้มือแกะให้หักนะครับ ก็หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากธนวัฒน์ Channel ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมีเคล็ดลับนะครับ ในการจุดยากันยุงให้ได้ตลอดคืนนะครับ ก็ถ้าเราจุดแบบ ธรรมดาครับที่เราใช้ที่ เสียบยากันยุงนะครับ ก็ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำวิธีนี้นะครับ เราก็จะจุดได้ตลอดคืนนะครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่จุดให้สัตว์เลี้ยงนะครับ เช่น วัวใช่ควายนะครับ ครับใช้วิธีนี้ครับ เราไม่ต้องสิ้นเปลืองนะครับ นี่เลยครับเป็นขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้าหุงต้มเรานะครับ ที่เราใช้เตาถ่านนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ขี้ธูปของยากันยุงได้นะครับ เราก็จะนำขี้เถ้าครับมาร่อนนะครับ เพื่อที่จะเอา ผงของเขานะครับ แบบลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ผงมาแล้วนะครับ เราก็จะใช้แค่ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ครับ เราก็ทำการจุดยากันยุงเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่จุดแล้วนะครับ เราก็นำไปวางไว้บน ขี้เถ้านะครับ นี่ครับ วางไว้ลักษณะนี้เลยนะครับ เมื่อยากันยุงครับ โดนขี้เถ้านะครับเขาก็จะค่อยๆเผาไหม้ไปนะครับทำให้ย่นระยะการเวลาเผาไหม้นะครับ ให้ ม้วนยากันยุงเราใช้ได้ตลอดคืนนะครับ ก่อนที่เราจะจับนะครับ ก็ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ ครับ เราจะวางไว้แบบนี้ครับ ได้ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับ กว่าเขาจะหมดนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะจุดไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับเราเริ่มจุดนะครับตอนนี้ก็เวลา 16:30 น.นะครับเดี๋ยวเรา ลอง ดูว่าเขาจะเผาไหม้หมดกี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ 18:50 น.นะครับ ก็ผ่านมา2 ชั่วโมงกับอีก10 นาทีนะครับ ก็จะเห็นว่า ยากันยุงเรานะครับก็ยังติดอยู่แล้วก็การเผาไหม้นะครับช้ามากนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ8 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เขาหมดนะครับว่าจะกี่ชั่วโมงนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ 20:30 น.นะครับ เราจุดมา4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ยากันยุงเรานะครับก็ยังไม่หมดถึงครึ่ง ขดนะครับ นี่ครับก็เป็นการ ชะลอการ เผาไหม้นะครับ4 ชั่วโมงนะครับยังหมดไม่ถึงครึ่งนะครับ นี่ครับก็สรุปเลยนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับยากันยุงเราจุดได้ตลอดคืนแน่นอนนะครับ1ขดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ